โอ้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 อารมณ์ดีอารมณ์ดีอ่ะ เออ เหนื่อยแล้วเหนื่อยเหนื่อย เอาทิชชู่แม่ทิชชู่แม่ บาร์บี้
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ ถ่าย
โอ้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  ใครเล่นทิชชู่แม่เนี่ยใครใคร ใครใครเล่นทิชชู่แม่ทิชชู่แม่ไว้เก็บอึแล้วเนี่ย ดูดิดูดิดูดิ
เที่ยวเลย
ปึ๊บ โอ้โหเก่งที่สุดอะ เออเออ เออ เออ เหนื่อยยังเนี่ยเหนื่อยยัง โอ้โอ้ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน พอพอพอ